สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นโอกาสดี พอดีได้แบตเตอรี่มา เปิดไฟหน่อย แบตเตอรี่ตัวนี้ ถอดจากรถยนต์ มาวัดดวงเอาที่บ้านเลย แต่ถอดจากรถยนต์เนี่ยส่วนมากจะเชื่อใจได้ ทีนี้ก็เอามาทำการฟื้นฟู โดยเช็คค่าน้ำกรดแล้ว กรดจมหมด มีอยู่2ช่อง จมมิด อีก4ช่องก็ มี ขึ้นขีดแดง 2ช่องนี้จะจมมิด แสดงว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ มันจะตันที่ขั้วลบ การฟื้นแบตของผมนะครับเบื้องต้นเนี่ย ผมจะใช้ตู้ชาร์จธรรมดา ชาร์จเข้าไปก่อน เพื่อให้แบตเนี่ยดูปฏิกิริยาของมันว่า เดือดครบทุกช่องไหม อันนี้เสียบชาร์จไปครึ่งชั่วโมงก็เห็น พฤติกรรมของแผ่นธาตุแต่ละช่องแล้วว่าเป็นยังไง ก็จะมี2ช่องที่ตันนะครับมันไม่ค่อย เดือด ตอนนี้เสียบชาร์จมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมก็จะทำการ ถอดออก ถอดเครื่องชาร์จธรรมดาออกจะปิดสวิตช์ก่อน พอถอดออกปุ๊บ ผมจะใช้ตัว ฟื้นฟูแบต เครื่องฟื้นฟูแบตตัวนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง สายในเป็นสายในเนี่ยงงละ โอเค ทีนี้ก็ จะปล่อยยาวยันเช้าเลย ให้มันฟื้นฟูไป เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นให้ทำแค่นี้พอ นะครับ เพราะว่าแบตเนี่ย มือสองจริงๆเลย ไม่ใช่มือสามมือสี่ เราก็รอจะมาฟื้นฟูเสร็จ น่าจะพรุ่งนี้แหละ ประมาณไม่สายๆก็เที่ยงๆแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ24ชั่วโมง เต็มๆวันหนึ่งอะหรือวันบางทีก็วันกว่า คือเบื้องต้นเนี่ยเราเสียบชาร์จด้วยเครื่องชาร์จธรรมดานะ จนมันเดือดอะ รอจนน้ำกรดมันเดือด ถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นเนี่ยกลิ่นฉุนกลิ่นอะไรเงี้ย แบตไม่ร้อน คำดูไม่ร้อน โอเคละ ยังไงก็ฟื้นขึ้น โอเคครับ